PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ OCS ห่วงใยคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมกับเทปเกาะติดชีวิตช่างนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่นะครับเรายืนอยู่ที่ถนนกรุงเทพกรีฑานะครับซึ่งอยู่เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครแห่งนี้นี่เองนะครับซึ่งจุดนี้นะครับถือได้ว่าเป็นทำเลที่ดีอีกจุดหนึ่งของกรุงเทพมหานครเลยนะครับและในทำเลนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวของเพื่อนช่างร้านหนึ่งที่อยู่บริเวณนี้แหละครับเรื่องราวของเธอนั้นนะครับน่าสนใจมากๆแล้วปัจจุบันนี้เธอประสบความสำเร็จในการรับติดตั้งจานดาวเทียมมาเกือบ 5 ปีแล้วจะน่าสนใจสักแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยครับ คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเรื่องราวของเธอน่าสนใจมากจริงๆนะครับก่อนหน้านี้เธอประกอบอาชีพนะครับซึ่งมีระยะเวลานานกว่า 15 ปีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ได้เลือกนะครับที่จะมาเป็นเจ้านายตัวเองในการเปิดร้านรับติดตั้งจานดาวเทียมจนมีความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จณปัจจุบันนี้เลยและวันนี้รายการ SatAnswer นะครับมีความเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อนรับพี่รัชนีข้ามของมาหรือว่าพี่หมวยจากร้าน MR Satellite นั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่หมวยครับขอเรียกสั้นๆว่าพี่หมวยนะครับนี่น่ารักมากๆเลยวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่หมวย
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะ สวนสุขภาพเคหะชุมชนหัวหมากค่ะ
ทำไมเราต้องมาที่นี่ด้วยครับพี่หมวยครับ
ที่นี่บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายดี หลังจากเวลาเลิกงานหรือว่ามีเวลาว่างๆเนี่ยชอบมาเดินเล่นหรือว่ามาออกกำลังกายจ็อกกิ้ง
มาออกกำลังกายเนาะถึงว่าผิวหน้าผิวตานี่ยังดูน่ารักสดใสแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
พี่หมวยครับร้านของเราณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับโอเคหรือเปล่า
โอเคนะคะลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็เห็นร้านเราสะดวกดีค่ะ
อืม อืม
เป็นทำเลที่โอเคอยู่ ค่ะ
โอเคก่อนที่เราจะมาพูดคุยถึงร้านหรือว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อนพี่หมวยเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นคนที่ภูมิลำเนาที่ไหนครับ
ค่ะ เป็นคนภาคอีสาน
จังหวัดอะไรเอ่ย
อยู่จังหวัดนครพนม
อยู่นครพนมบ่นี่
จ้า
<laughs> เป็นคนภาคเดียวกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะเทปนี้เจอคนภาคอีสาน
จริงนะคะอ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วตอนที่อยู่ที่นครพนม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับชีวิตตอนนั้น
อยู่บ้านก็เนาะมีเป็นคนมีพี่น้อง5 คน
5 คนครับ
ใช
เยอะพอสมค่วรนะฮะ
อันนี้ก็เป็นลูกสาวคนโตมีพี่ชายคนหนึ่ง
ครับ
น้องนั้นก็จะมีน้องๆ
อืม
พ่อแม่ก็มีอาชีพทำนา
อืม
ก็ทำนาปีละครั้งเนาะอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าไม่มีช่วงฤดูทำงานก็ไม่ได้ทำอะไรก็อาจจะปลูกผักปลูกอะไรเงี้ย
ก็คือเป็นอาชีพหลักๆของเกษตรกรของแถวภาคอีสานนั่นเองเนาะ
ธรรมดา ใช่ ใช่ ก็ทำนา
บางครั้งมันก็อาจจะ
ใช
รายได้มัน่ไม่เพียงพออะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่แล้วก็มีแบบครอบ
ครับ
ลูกก็5 คนแล้วอะไรเงี้ยพ่อแม่อีกเงี้ยก็เป็น7
อืม ครับ
คนเนาะอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่
อืม
เออ
ด้วยความที่ไม่พอเราเป็นยังไงต่อครับชีวิตของเรา
ตอนนั้นเรียนก็ไม่ได้จบสูงเนาะ
อืม
ก็มีน้องๆด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้อง เรียนน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกมาแล้วก็มาทำงานกรุงเทพ
คือพี่หมวยหมายถึงว่าตัวเองเนี่ยต้องเสียสละ
ค่ะ ใช
ในการที่จะออกมาไม่เรียนเพื่อที่จะให้น้องๆเรียนว่างั้นเถอะ
่ ใช่ไม่เรียนต่อ ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงอะตอนที่เราต้องไม่ได้เรียนต่อ
ก็รู้สึกเสียดาย
อืม
จริงๆเราอยากเรียนแบบสูงๆเนาะเราจะได้ทำงานแบบ เป็นครูเป็นอะไรเงี้ยค่ะคือเราคิดเราฝันไว้อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นครูอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม การมากรุงเทพสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากพอสมควรนะเพราะว่าด้วยความกลัวความตื่นเต้น
ใช่ใช่ ใช่
ตอนนั้นอายุพี่หมวยเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นก็สัก สิบ16หรือเปล่านี่แหละ
16 ปี
ใช่ใช่
พี่หมวย16 ปีนี่กล้าเข้ากรุงเทพแล้วเหรอฮะ
กล้าเข้า
โอ้ คิดอะไรอยู่ครับตอนนั้น
<laughs> คิดว่าต้องไปหางานทำอยากได้ตังค์เยอะๆอะไรเงี้ย
เออ โอ
แล้วก็มากับญาติๆกันอะไรเงี้ยค่ะ
้ โอ
เขาก็มีงานเขาบอกมีงานให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมาใช่ไหม <laughs>
้ กล้ามากนะฮะเพราะตอนนั้นผม ถ้าเป็นผมอายุ16นี่ผมกับการมากรุงเทพนี่ผมคงกลัวน่าดู
เนาะใช่แต่เพื่อนๆก็เรียนหนังสือกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออมาทำงาน
ครับอืม อืม ครับ
อ่ากรุงเทพดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับ ทีนี้ การเริ่มหางานหาอะไรอย่างเงี้ยเราทำยังไงนะตอนนั้น
ก็จะมีตอนแรกๆก็ทำหลากหลายเนาะตอนนั้นก็ทำงานไหนทำ
ครับ
ไอ้โรงงานก็เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
งานเป็นแม่บ้านก็เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำหลายอย่างอยู่แต่ว่าทำก็ไม่ได้นาน
อืม ครับ อื
อ่า
ม แล้วทีนี้
ทีนี้ก็ประมาณสักช่วงอายุสัก18อะไรอย่างเงี้ย
18
อ่า
คือทำหลายๆอย่างมาประมาณ2 ปีเนาะ
ใช่ใช่
จนมาถึง18นี้ได้ทำงานอะไรครับ
อายุ 18งานห้างเขาบอกว่าทำงานห้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อายุ18เขารับ18ปีขึ้นเนาะเราถึงแล้วนี่อายุ18แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานห้างได้อะไรเงี้ยก็ไปสมัครเข้าห้าง
ครับ อืม อืม
ก็ไปขายเสื้อผ้า ขายชุดชั้นในอะค่ะ
อืมชุดชั้นในผู้หญิง
อ่า ผู้ชาย
ชุดชั้นในผู้ชาย
ผู้ชาย
เออเป็นผู้หญิงที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นผู้หญิงแต่ขายชุดชั้นในผู้ชาย
ใช่ไหม ใช่ลูกค้าจะบอกอ้าวน้องนึกว่าขายชุดชั้นในผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยบอก
เออขนาดผมยังนะผมยังเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น
อ่าหนูบอกว่าหนูไม่ค่อยถนัดของผู้หญิงหนูชอบขายของผู้ชายอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อ่า
อืมแล้ว
ใช่
การขายชุดชั้นในผู้ชายมันเป็นเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็แรกๆก็ไม่รู้เรื่องเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆมีรุ่นพี่ฝึกสอนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เราก็จำเอาอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ยากเท่าไรสีไซซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ M L XL อะไรอย่างเงี้ย
อืม การขายนี่คือลักษณะการทำงานนี่มันเป็นยังไงฮะ
เป็นทำงานแบบเป็นมี buddy ด้วยมีรุ่นพี่ด้วย
อ๋อ
อยู่2คน
อืม
ไม่ได้อยู่คนเดียว ก็ผลัดเปลี่ยนกันน่ะค่ะเข้าเช้าคนหนึ่งเข้าบ่ายคนหนึ่ง
ครับ อืม
ก็ต้องมาเริ่มทำงานตั้งแต่ประมาณ ห้างเปิดก็10โมงเนาะแต่ว่าเราต้องมาก่อนหน้านั้น
อืม ครับ
มาจัดสินค้ามาเช็ดถู แต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือลักษณะงานจะเป็นแบบนั้นทุกวันเลย
ใช่ทุกวันแล้วก็เลิก 4ทุ่ม
เออ อ๋อ
กว่าจะถึงบ้านอะไรเงี้ยก็5ทุ่มอย่างเงี้ย
ทำแบบเดิมทุกวันน่าจะเบื่อนะ
ทุกวันทุกวันก็น่าเบื่อก็เบื่อค่ะเบื่อเหมือนกันอยู่ในนั้นก็เบื่อแต่ว่า
เบื่อไหม พี่หมวย อืม
เราก็ตอนแรกๆก็ยังไม่เบื่อเนาะตอนใหม่ๆมันก็ตื่นเต้นดีอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม ครับ
แล้วพอทำแล้วก็ขายดีอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ตังค์เยอะอะไรเงี้ยเราก็โอเคแล้วก็ชอบ
อืม ครับ
ไม่ต้องทำงานเหนื่อยไม่เหมือนไปเป็นสาวโรงงานอะไรเงี้ยไป
อืม
ยืนทั้งวันไปตัดผ้ารีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ยืนสวยๆลูกค้ามาแล้วก็แนะนำใช
อืม นี่ ยืนสวยๆใช่ไหมฮะนานไห่มครับใช้ระยะเวลาในการทำงานที่ห้างเนี่ย
เปลี่ยนหลายห้างเหมือนกันนะ
อืม
บริษัทก็จะ ปีนี้ก็อาจจะไปสัก อีกห้างหนึ่งปีหน้าก็อาจจะย้ายห้างอะไรเงี้ยก็สับเปลี่ยนให้คนอื่นได้อยู่ห้างที่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็อยู่ประมาณ15กว่าปี
15 ปีเห็นไหมฮะคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไป15
ใช่
ปีนี่ฮะที่เธอทำงานอยู่ในห้าง
ค่ะ
อย่างเดียวเลย
ใช่
แล้วทีนี้ การทำงานที่ห้างเนี่ยพี่หมวยอย่างที่เราทราบกันดีคือ
มันน่าเบื่อ ค่ะ
เรื่องการลาหรือว่าเรื่องเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถกลับบ้านได้ตามที่เราต้องการ
ค่ะ ไม่สามารถกลับได้เพราะว่าทุกห้างเพื่อนๆพี่ๆเขาก็อยากกลับกันแต่บริษัทเขาก็เลยออกกฎว่า
อืม อืม
ไม่ให้ลา
อืม
ทุกคนเลยไม่ให้ลา
อืม
ห้ามลานะเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าพ้นช่วงเทศกาลเราถึงจะได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเราไปบอก ทางบ้านยังไงพี่หมวยในเมื่อ ทุกคนกลับกันหมดแต่เราไม่ได้กลับเราพูดกับพ่อแม่ของเรายังไงอ่ะ
คุณแม่ก็ถามเนาะว่ากลับมาบ้านไหมสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยสงกรานต์เราก็จะบอกว่าไม่ได้กลับแม่เขาไม่ให้ลา
อืม
ก็ไม่มีคนมาขายของให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็บอกอ้าวถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วใครจะดูแลใครจะมาขายอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไม่อยู่ถ้าไม่มีเราสักคนใช่ไหมจะไม่มีคนมาแทนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกแม่ว่าไม่มี
อืม ครับ
เดี๋ยวถ้าหลังสงกรานต์หรือว่าหลังปีใหม่ไปนะเดี๋ยวค่อยกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหลายๆปีเข้ามันมีผลกระทบต่อใจเราไหม
ก็เฉยๆเลย
อืม
ก็ไม่เป็นไรไม่ได้กลับสงกรานต์ก็ไม่เป็นไรแล้วก็คิดไปว่าเออคนมันเยอะรถมันติดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
เออเรากลับทีหลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ทีนี้ในความคิดของผมเนี่ยนะในความคิดของน้องเอเนี่ยก็คืออยากจะรู้ว่า คือการทำงานบางอย่างทำมาอย่างเดียวตลอด15 ปีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เราน่าจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วหรือเปล่า ในความคิดของผมนะแต่พี่หมวยเนี่ยก็คือยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนั่นมันเพราะอะไรครับ
อา ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราอยู่แผนกณตรงนี้เนี่ย เราต้องเปลี่ยนแผนกอะค่ะเราต้องเปลี่ยนแผนกไม่ใช่พนักงานขาย
อืม อืม
แต่ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยเราได้เยอะกว่าที่ ระดับระดับอื่นน่ะค่ะเราขายเยอะเราก็ได้เยอะโอทีเราก็ได้เยอะคอมเราก็ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเงินเดือนเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับแล้วมันเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาของเราด้วยหรือเปล่าฮะอันนี้ประทานโทษขอถามอืม
ก็มีส่วน ค่ะมีส่วนค่ะ
ครับ
ก็วุฒิม3เนาะตอนนั้นไปสมัครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องทำงานตำแหน่งณตัวนี้ไป
อืม
ก็เราไม่ได้จบปริญญาตรีอะไรอย่างงี้เนาะถ้าจะเป็นไปเป็นหัวหน้าอะไรงี้ก็ สตาร์ตเนาะวุฒิปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยที่ได้15,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อ๋อ นั่นแหละครับคุณผู้ชมชีวิตเนี่ยค่อยๆดำเนินมานะฮะแล้วก็มาเจองานที่ใช่เนี่ยแล้วก็ทำอยู่กว่า15ปี
ใช
แต่ผมท่ราบว่าช่วงท้ายๆเนี่ยมีพี่ชายมาชวนให้ไปทำธุรกิจจานดาวเทียมถึง2ครั้งเลย
ค่ะ ใช่ๆ
ใช่ไหมฮะ เออ
จุดตรงนี้แหละเป็นเลยเปลี่ยนเป็นวิกฤตเป็นโอกาสไปเงี้ยเออเราจะได้ออกจากห้างนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อ้าวโอเคพี่หมวยเดี๋ยวเราอุบเรื่องนี้ไว้สักครู่ก่อนนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเธอเนี่ยได้เข้ามารู้จักกับจานดาวเทียมแล้วคือว่ามีคนชักชวนแล้วแต่เรื่องราวที่เธอจะตัดสินใจว่าจะไปทำธุรกิจยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังจากปากของเธอกันช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวพบกันในช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ
โอไฟว์ให้คุณมากกว่าการดูทีวี โพลิแซดของแท้
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมกับเทปเกาะติดชีวิตช่างนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของพี่หมวยรัชนีนะครับจากร้าน MR Satellite นั่นเองนะครับ เมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าจากเด็กตัวเล็ก ๆ ที่อยู่จังหวัดนครพนม
ใช่
ได้เข้ามาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย10 กว่าปี จนมาถึงจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชีวิตนะครับเมื่อพี่ชายของเธอนั้นได้มาชวนให้ไปทำกิจการ รับติดตั้งจานดาวเทียม เดี๋ยวมาฟังจากปากเธอกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่พี่ชายมาชวนให้ไปทำจานดาวเทียมตอนนั้น
ค่ะ พี่ชายมาชวนครั้งแรกอะนะ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
แสดงว่าต้องมีครั้งที่สองแน่นอนครั้งแรกเป็นยังไงฮะพี่หมวย
ใช่ ครั้งแรกเราก็นึกว่าเขาพูดเล่น
นึกว่าเขาพูดเล่นเป็นยังไงอ่ะ
ใช่เขาก็มาแกล้งมาชวนเรา
อืม
ว่ามาทำที่ร้านเขาไหม
อืม
เขาจะได้คนไปจัดรายการออกบูธตามตลาด
อ๋อ
ตามตลาดนัดอย่างเงี้ยค่ะ ไปเปิดบูธท้ายรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขามาชวนแบบนี้ประมาณนี้แหละ
อา ใช่เราก็เลยบอกว่า
เออ
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อไปอีก
ไม่เชื่อ
<laughs> ไม่เชื่อ
อา
เออ
เขาบอกจริงๆจะมาไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าการที่เราไม่เชื่อเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมี อะไรที่ทำให้เราลังเลถูกไหม
ก็10กว่าปีแล้วก็ไม่เคยมาชวนเราอะ
เออ <laughs> ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช
เออมันต้องมีอะไรที่ทำให้เราลังเลเออ10
่
กว่าปีไม่เคยมาชวนแล้วมีข้ออื่นอีกไหม
ใช่ นานๆคุยกันแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยเรื่องงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้ว่าเขาอยู่ที่ใดเขาติดตั้งจานดาวเทียม
อืม อืม อืมแล้วครั้งที่สองนะฮะที่พี่ชายมาชวนใช้ระยะเวลาห่างจากครั้งแรกนานไหม
อา ก็ประมาณสัก2เดือน
2 เดือน
ใช่
โอ้พี่ชายนี่ก็พยายามเหมือนกันนะเอาอีกใช่ไหมฮะ
อาเขาก็มานั่นอีก
อืม
แล้วพอดีช่วงนั้นเรามีปัญหาด้วย
อ๋อ
ที่ทำงานแล้วก็เริ่มเบื่อๆด้วยแล้วก็มีปัญหาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งที่สองนี้ไม่มีลังเลเลยเหรอพี่หมวย
ไม่มีลังเล
อืม
เราก็มาคิดว่าเออนี่แหละเป็นโอกาสที่ฉันจะได้ออกจากกรงทองหรือเปล่าเหมือนนกน้อยในกรงทองอะ
โอ้โห ถ้าคำพูดดีนะครับคุณผู้ชมเออ
ค่ะ ฉันจะได้ออกไปจากกรงทองนะเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องรีบคว้าโอกาสนั้นไว้
ครับ อืม ครับแล้ว15 ปีที่ทำมาเสียดายไหมตอนนั้นหรือว่าไม่ละมองข้างหน้าอย่างเดียว
ไม่เสียดายแล้วอู้
อืม
น่าจะมาชวนฉันตั้งนานนะอะไรอย่างเงี้ยคิดแบบนี้เลย
อ๋อ นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยเนาะจ่นทำให้มาถึงเส้นทางณปัจจุบันนี้ได้เลยแต่ผม่อยากถามนะช่วงแรกๆที่เราทำกับพี่ชายอ่ะ
ใช ใช ค่ะ
หน้าที่ตอนนั้นเราทำอะไรบ้างอะฮะ
น่า
การออกบูธหรือว่าอะไรมันเป็นยังไงอะ
ก็พี่ชาย ก็ถอยรถ อีกคันหนึ่งให้เราออกบูธอะค่ะ
อืม
ก็จะใส่ทีวีใส่ของอะไรในรถอะค่ะแล้วเราก็ไปออกตามตลาดนัด
อืม ตะลอนไปเรื่อยๆเลย
ตะลอนไปเรื่อยๆหาตลาด
แล้ว บริเวณที่ไปมีจุดไหนบ้าง
ก็จะมีตลาด JBK ก็คือจะมีตรงหน้าร้านหน้าปากทางร้านกีทาค่ะใกล้ๆร้านที่
ครับ ครับ ปัจจุบันนี้
ร้าน MR เนี่ยใช่ค่ะ
อืม อืม
ตลาดตรงนั้นก็อ
อืม
อกหลายตลาดเหมือนกันค่ะแล้วก็มีเดินตามหมู่บ้าน
ครับ
ต้องมาเดินแจกเบอร์ชัวร์แจกนามบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตามบ้านไปหย่อนให้ลูกค้าตามบ้านอะไรอย่างเงี้ย
พี่อืม ครับ พี่หมวยคือณตอนนั้นน่ะเราขายชุดชั้นในมาถึงแม้จะเป็นชุดชั้นในผู้ชายก็ตามเถอะ
ใช่ ใช่
แล้วปึ้งพลิกกลับมาที่ เป็นจานดาวเทียมเลยเนี่ย
ใช่
มันผมว่ามันน่าจะรู้สึกน่าตื่นเต้นมากนะตอนนั้นนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
มันเป็นความรู้สึกไง
ก็คิดแรกๆก็คิดอยู่ฉันจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันจะทำได้หรือเปล่าเออแล้วจะทำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็กังวลเหมือนกันแรกๆ
อืม ไม่ใช่พี่หมวยคิดอย่างเดียวผมก็คิดพี่หมวยจะทำได้ยังไงถูกไหม
<laughs> มันคนละแนวกันเนาะ
เออมันคนละเรื่องกันเลยนะ
เออ พี่ชายก็บอกเออดูซิมันจะ ทนอยู่ได้หรือเปล่าเดินตากแดดอะไรเงี้ยไปออกบูธอะไรเงี้ย
เออ ครับ
อีกหน่อยสงสัยจะวิ่งเข้าห้างเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาคิดอย่างเงี้ยเขา
เออเออเขาดูถูกเราไว้ด้วยอืม
ก็ดูถูกเราไว้นะเขาก็ ใช่ มันก็เลยเป็นแบบว่าเออฉันต้องทำได้สิเดี๋ยวมันต้องว่าถ้ากลับไปใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็ต้องหัวเราะเยาะเราเอาใช่ไหม
เออแน่นอนแต่เขาเหยียบซ้ำ
ใช่
เออ
เราก็เลยว่าเออเดี๋ยวไม่ได้ฉันต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเออสุดยอดจริงๆเลยพี่หมวยแล้ว
เนาะ
การที่เราไม่กลัวหรือว่าเรามุ่งหน้าที่จะทำเนี่ยมันต้องมีการเรียนรู้ด้วยการเรียนรู้ของเราเราเรียนรู้จากทางไหนบ้างยังไงบ้างครับ
ใช่ ก็มี เพื่อนช่างที่อยู่นะเป็น buddy กันนะคะ
อ๋อเป็นบัดดี้กัน
ที่อยู่ร้านด้วยกันแต่พี่ชายเนี่ยไม่มีการบอกอะไรเลยนะไม่เคยสอนไม่เคยอะไรเราเลย
ครับ อืม
เอาเราไปไว้เราก็ไปทำงานก็เราก็อยู่กับ buddy ของเราที่ร้าน
อืม
จะออกบูธตลาดไหนอะไรยังไงเราก็ต้องคุยกับ buddy เรา buddy เราก็จะให้เราเป็นคนโทรติดต่อตลาด ตลาดตรงนี้ไปโทรไปติดต่อ
อืม
เท่าไหร่ราคายังไงลงค่าเช่าตลาดเนาะ
อืม
ที่เราจัดบูธอะไรเงี้ย
แล้วเรื่องเทคนิคเรื่องการติดตั้งเรื่องอะไรมันยากสำหรับเรามากไหมพี่ในการศึกษา
ตอนแรกๆมันก็ยากอยู่นะ
เออ
แล้วก็คอยดูช่างเขาทำ ค่อยๆเรียนรู้เอาอะค่ะ
ครับ
ก็คือทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยเราก็เออก็ค่อยจำได้อะไรเงี้ยบางทีเราก็สงสัยอะไรเงี้ยเราก็ถามเขา
อืม เห็นบอกว่าทำ ศึกษาเนี่ยจากอินเทอร์เน็ตด้วย
อินเทอร์เน็ตด้วยก็ไป search ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วิธีติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ก็มีดูด้วย
เรื่องการสัมมนากับ PSI ล่ะครับสำคัญมากได้เข้าร่วม
ไปทุกงานเลยเข้าทุกงานเลยกับ PSI
อืม อืม เป็นยังไงบ้างครับกับการสัมมนา
ก็โอเคนะคะแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้ความรู้จากเราที่ไม่เคยรู้
อืม
เราก็ได้รู้ อา
อืม
เพราะว่า PSI เขาก็เวลามีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเชิญไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ให้
ครับ ครับ
ให้ข้อมูลให้อะไรเราอย่างเงี้ย
อืม
ก็โอเค
แล้วออกบูธอยู่นานไหมฮะกว่าที่เราจะมานั่งร้านของตัวเองอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเรานั่งร้านของตัวเองอยู่แล้ว
ไม่ตอนแรกๆเราก็เป็นลูกน้องพี่ชายนะเป็นลูกน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิด
อืมอืม
แล้วตอนนั้นก็ไม่เคยคิดนะว่าเราจะได้มาเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยมาเป็นเจ้าของกิจการเองเราก็ยังไม่คิดแล้วก็เป็นลูกน้องเขา
อืม ครับ อืม
พี่ชายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็ยังไม่คิด
อืม
ทีนี้ก็ทำไปอีกสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยก็ประมาณสัก เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปี
เกือบปีที่เป็นลูกน้องพี่ชายนะ
อืม ครับ
แล้วก็เลยคิดว่าเออชีวิตนี้ฉันจะเป็นแต่ลูกน้องเขาหรือเปล่าอยู่ในห้างก็เป็นลูกน้องเขาอะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> เออ ครับ
มาอยู่กับพี่ชายก็มาเป็นลูกน้องพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นถึงขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม ก็เลยขอพี่ชายเลย <laughs>
เขาหยิบยื่นโอกาสนั้นให้เราเอง
เหรอฮะ เออ
เราก็ไม่คิดว่าเอ๊ะเขาจะให้โอกาสเราเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเขาให้มาแล้วเราก็ต้องรีบคว้าไว้เลย
เขาให้ร้านมาเลยตอนนั้น
ใช่
เพราะอะไรครับ
เขาให้เซ้งจากเขา
อืม
เขาบอกว่าทำเองไหมให้ดูแลเองบริหารเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็บอกพูดเล่นหรือเปล่า
อืม
เออ จะเอาไม่เอาอะไรเงี้ยเออก็เอาสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้เป็น
แล้วตอนนั้น
ตัวเอง
เรื่องทุนเรื่องอะไรเรามีแล้วหรือยังฮะตอนนั้น
ตอนนั้นก็ไม่มี
อืม
ก็เอาทองไปจำค่ะ
อ๋อ
ก็คือต้องเซ้งเนาะ
เออ
มันก็ต้องใช้ตังค์
จากจุดที่เปลี่ยนเนี่ยเลือกเปลี่ยนอาชีพเนี่ยก็นั่นก็ ถือได้ว่าเป็นจุดที่สำคัญแล้ว
ใช
มาถึงจุดนี้การที่ได้เป็นเจ้าของร้านของตัวเองก็ต้องสำคัญกว่าแล้วก็ต้องมีการตัดสินใจอีก
่ สำคัญกว่าอีก ใช
เอาท่องไปจำเลย
ไปจำลงจำนำเลยเพื่อที่จะได้เอาเงินตัวนี้เอาไปให้พี่ชาย
เออ กลัวไหมตอนนั้นผมถามจริงๆเลยนะ
ก็ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
ทองก็ไม่เสียดาย
อืม
ก็ไปจำไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีตังค์เดี๋ยวเราก็ไปไถ่ออกมา
อืม
ก็ถือว่า
ครับ
จนมาถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าหนูคิดถูกอยู่นะคะ
อืมครับทีนี้อยากจะถามอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ การที่เราได้มาบริหารงานเองเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเราเอาประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ย
ค่ะ
ในการทำงานห้างเนี่ยมาใช้ด้วยแต่การที่เราเป็นผู้หญิงแล้วมาทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีจานดาวเทียมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีส่งผลต่องานบ้างไหมฮะในแง่มุมไหนบ้างไหมในการที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ย
เป็นผู้หญิงเนาะบางทีลูกค้าก็จะบอกอ้าว นึกว่าช่างผู้ชาย
อืม <chuckles>
แล้วก็บอกผู้หญิงหนูก็ทำได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออครับ
หนูก็รู้เรื่องหนูก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยแรกๆเขาก็ไม่เชื่อเขาก็แปลกใจเนาะว่าเอ๊ะเป็นช่างผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็นึกว่าเราเป็นแฟนช่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ๋อฮะ
ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแต่ความจริงเนี่ยเป็นช่างมาตรฐานนะครับคุณผู้ชมดูจากเสื้อได้
<chuckles> ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพพี่หมวยนี่ขึ้นไปปีนหลังคาอะไรอย่างนั้นเลยไหมเออ
เนาะนานๆอาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ จับบันไดอุปกรณ์อะไรเงี้ยถ้าจานใบเล็กเงี้ยก็อาจจะมีแต่ใบใหญ่นี่คงจะไม่ไหวเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีช่างประจำของร้านที่จะทำเนาะ
มีช่างประจำใช่ค่ะ
เรื่องการบริหารอะไรต่างๆเนี่ยก็เราก็จัดการได้หมดทุกอย่างเลย
จัดการได้หมดค่ะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือถ้าคุณผู้ชมจำได้ช่วงแรกๆเนี่ยผมบอกไว้แล้วว่า
ค่ะ
พี่หมวยเนี่ยต้องเสียสละให้น้องเรียน
ค่ะ
มาถึงตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเธอเนี่ย ไม่ได้ทิ้งการเรียนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้จบปริญญาตรีแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันมีการเรียนยังไงบ้าง
เพิ่งป้ายแดงเลย <laughs>
เราเรียนศึกษายังไงฮะจนได้จบปริญญาตรี
ก็ศึกษามาเรื่อยๆก็ คิดในใจว่าเราก็มีความเราความรู้เราก็น้อยเนาะอะไรเงี้ยเรา
อืม
น่าจะจบสูงกว่านี้เนาะอะไรเงี้ยในบ้านเราเงี้ยมีพี่น้องตั้ง5คนอะไรเงี้ยไม่มีใครจบป.ตรีเลยอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ อืม
ถ้าเราจบสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย อยู่ที่ร้านก็มีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมาเอาตำรามาอ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาศึกษา
อื
แล้วก็
ม
เพื่อที่จะให้มันได้จบ
ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ใช้กับร้านแต่ว่ามันก็สำคัญต่อการทำความฝันของเราถูกต้องไหมครับ
ใช่ๆเป็นความฝันของเราเลยว่าเราต้องจบสูงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะถามครับว่าชีวิตเนี่ยที่เลือกในการประกอบธุรกิจจานดาวเทียมเนี่ยถือว่าตัวเองคิดถูกไหมครับ
ค่ะ คิดถูกค่ะ
อืมเพราะอะไรฮะ
จริงๆเขาน่าจะหยิบยื่นโอกาสให้เราตั้งนานเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะรอสัก15ปี
อืม <laughs> เออ
<laughs> เนาะตอนนั้นเขาไปอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่
ครับ
เรียกเราให้ไปทำณ
อืม ครับ
ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างน้อยๆมันก็เป็นเจ้านายตัวเองใช่ไหม
ใช่
อืม
เราก็เลยว่าเอ๊ะเราน่าจะได้เป็นตั้งนานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดอยู่อะค่ะแต่ว่าณตอนนี้เราก็ถือว่ามันก็ยังไม่สายอะไรอย่างเงี้ยมา ให้โอกาสเราณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องรีบคว้าไว้เลย
อื ม ครับแล้วปัจจุบันก็ประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวของพี่หมวยรัชนีนะครับของร้าน MR Satellite นะครับขอบอกเลยนะครับว่าการตัดสินใจทุกอย่างนั้นน่ะล้วนแล้วแต่ต้องมีการลงทุนแล้วก็มีความเสี่ยงเนาะพี่หมวยเนาะแต่ถ้าเราตั้งใจทำมันจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถผ่านจุดที่มันเป็นอุปสรรคได้นะครับวันนี้ขอขอบพระคุณพี่หมวยนะครับที่มาร่วมรายการกับเราขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับรายการของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเราจะมาพบกับคุณผู้ชมนะครับทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มแล้วก็รีรันอีกครั้งตอน 8 โมงเช้าของวันถัดไปนะครับทางช่อง PSI สารดีช่องที่ 99 นะครับวันนี้เรา2คนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะ